คดีนี้อัยการซึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องนายสรยุทธนางสาวมณฑาธีรเดชบริษัทไร่ส้มฐานเป็นผู้สนับสนุนนางพิชาภาเอี่ยมสะอาด อดีตพนักงานบริษัทอสมทที่ทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดพนักงานในองค์การมาตรา หก ฐานพนักงานเรียกรับสินบนมาตรา แปด เป็นพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริต และมาตรา สิบเอ็ด ฐานพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะศาลพิจารณาสำนวนแล้วจึงรับคำฟ้องไว้พิจารณาส่วนจำเลยให้การปฏิเสธและยื่นประกันขอปล่อยตัวชั่วคราวเป็นหลักทรัพย์เงินสดคนละ สองแสน บาท นายสรยุทธยืนยันว่าจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและพร้อมให้การในชั้นศาลค่ะ ด้านนางพิชาภาอดีตเจ้าหน้าที่อสมทที่ไม่ได้มาตามที่นัดสั่งฟ้องคดีนายสรยุทธบอกว่าติดต่อไม่ได้เช่นกันคดีนี้ศาลได้นัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานคู่ความทั้งสองวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ความจริงเมื่อเข้าสู่กระบวนการของศาล ข้อดีข้อหนึ่งก็คือจะได้พิสูจน์ตัวเอง กับกระบวนการของศาล ซึ่งรายละเอียดข้อเท็จจริงของคดีเนี่ยเราคงไม่สามารถที่ไปก้าวล่วงได้ผมก็ต้องไปสู้คดี ซึ่งมั่นใจในความบริสุทธิ์ แต่อย่างน้อย เรื่องที่เคยเป็นประเด็นทีละนิดทีละหน่อยทีละทีละหน่อยมันก็จะได้หมดไปสักทีเพราะว่ามันสู้คดีกันอย่างตรงไปตรงมาในกระบวนการยุติธรรม
คดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องจำเลยทั้งสี่คนหลังพบว่าบริษัทไร่ส้มผู้ผลิตรายการคุยคุยข่าวที่ออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โฆษณาเกินเวลาตามที่กฎหมายกำหนดและไม่ชำระเงินส่วนเกินให้กับบริษัทอสมทรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทค่ะ